ท่านผู้ชม วันนี้ผมพามาวัดจักรวรรดินะครับ วัดจักรวรรดิอยู่บริเวณอโยธยานะครับไม่ได้อยู่ในเกาะเมือง วัดในเขตพื้นที่อโยธยาก็คล้ายๆกับวัดใน เกาะเมืองนะครับก็จะอยู่ติดๆกัน หลายๆวัด ก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นวัด สำคัญ พระมหากษัตริย์ หลายพระองค์ก็ได้มาบูรณะ วัดในส่วนของอโยธยากันหลายพระองค์นะครับ แสดงว่าวัดในสมัย อยุธยาฝั่งของอโยธยาเนี่ย ต้องมีความสำคัญ เพราะหลายกษัตริย์ก็ได้มาบูรณะในหลายยุคสมัยนะครับ ท่านผู้ชมว่างก็ มาเที่ยวชมได้นะครับ ฝั่งอโยธยานะครับ อยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟอยุธยา มีหลายวัดติดกันเป็นวัดที่ สำคัญทั้งนั้นสมัยอโยธยานะครับ จากการขุดค้นนะครับ พระโบสถเนี่ยมีการสร้างการบูรณะ ปฏิสังขรณ์มาถึง3ยุคสมัยนะครับ วัดจักรวรรดินะครับหรือวัดเจ้ามอน เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ วัดนี้ไม่มีข้อมูลบันทึกไว้ใน พระราชพงศาวดารนะครับ นี่เป็นกำแพงเดิมของวัดนะครับเป็นกำแพงแก้ว วัดนี้มีการบูรณะในหลาย ยุคสมัยของกษัตริย์นะครับอันนี้เป็นกำแพงแก้วเดิมนะครับ แล้วมีการ บูรณะเพิ่มเติมก็คือท่านผู้ชมจะเห็นนะครับด้านนั้นด้านนอกน่าจะเป็นกำแพงแก้วที่ ทำขึ้นมาใหม่ก็คือมีการบูรณะแล้วก็มีการ ขยายพื้นที่วัดออก บริเวณโดยรอบวัดก็ มีลำคลองนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนอกกำแพงแก้วจะเป็นลำคลอง ล้อมรอบวัดนะครับ เจดีย์ประธานนี่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ฐานนะครับ ฐานสำหรับ วางใบเสมา นี่เป็นฐานชุกชีนะครับสำหรับวางองค์พระพุทธรูป ส่วนที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย น่าจะเป็นเสาขึ้นไป รับหลังคา นี่เป็นกำแพงแก้วชั้นแรกครับ เป็นกำแพงแก้วชั้นแรก แล้วก็มาบูรณะปรับปรุงขยายพื้นที่วัด ก็จะเป็นกำแพงแก้วชั้นนอกอีกชั้นหนึ่ง เจดีย์ประธานมีขนาดใหญ่นะครับเป็นทรงระฆังนะครับ ผมให้ดูเจดีย์ลายนะครับมีช่องเป็นโพรงด้านในนะครับ เป็นโพรงนะฮะด้านในกลวงนะครับ